เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานเหลนหลนเพื่อนย่าเพื่อนยายเพื่อนลุงเพื่อนน้าเพื่อนป้าเพื่อนลุงเพื่อนพี่เพื่อนน้องกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเอเชียนะซึ่งคลิปนี้ผมจะมาบอกทีมฟาร์มหอคอยโซกาเลสเป็นหอนาฬิกา drop ทั่งอะนะซึ่งก็มีหลายคนเหมือนกันได้ถามผมกันเข้ามาในแฟนเพจบอกว่าพี่ทีมฟาร์มไอหอคอยโซกาเลสไอทั่งเนี่ยมันใช้ทีมไหนบ้างพี่ที่มันไว ซึ่งคลิปเนี้ยนะครับจะมีคำตอบเลยผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกคนไปดูทีมที่ผมใช้ฟาร์มในคลิปนี้ โดยที่ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นทีมนี้เลยนะฮะเป็นทีมเนี้ยก็จะมีลอสเวนนะครับมีเคียวแดงมีเกาเทอร์เขียวแล้วก็มีเจลิโก้แดง เวลาที่จบดันไอ้ดันสุดท้ายเลยนะครับของหอคอยอะนะจะอยู่ที่2นาที40วิหรือว่า2นาที50วินะครับก็จะอยู่ประมาณเนี้ยไม่เกินนี้อะนะบางครั้งก็ต่ำกว่า2นาที40วินะครับเพราะว่ามันการ์ดมันขึ้นดีไงแล้วก็เราไม่โดนใบเยอะนะครับก็จะประมาณอยู่2นาที30วิอะนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทีมนี้จะจบดันภายใน2นาทีอย่างที่บอกไปหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ดูเลยนะครับว่ากี่นาทีกี่วินาที บางคนที่ไม่มีเกาเทอร์เขียวก็ใช้เกาเทอร์แดงก็ได้นะแต่ว่าเกาเทอร์เขียวจะจบดันได้ง่ายกว่าจะจบดันได้ไวกว่าจาก passive นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะไปแนะนำทีมอยู่3ทีมแล้วกันนะครับที่ผมคิดว่ามันจบไวแล้วก็มาเล่นได้ มานะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกก่อนแล้วกันหลังเปิด dungeon นี้จะจำกัดเวลาอยู่ที่1ชั่วโมงก็คือว่าถ้าฟาร์ม1ชั่วโมงได้เท่าไหนเท่านั้นแต่ว่าคลิปนี้น่าจะไม่ถึงเพราะว่าแบบกว่าจะอธิบายกว่าจะทำอะไรก็น่าจะผ่านไปหลายนาทีอยู่ นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อทุกคนผมทำได้ ซึ่งในหอคอยเนี้ยนะครับก็จะ drop เป็นทั่งแล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับไม่มีอะไร ก็จะมีด้วยกันอยู่5ชั้นนะแนะนำก็อยู่ที่ชั้น5นะครับคนที่ของถึงนะแต่ว่าคนที่ของไม่ถึงหรือว่าลงชั้น5เกิน3นาทีเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปลงชั้น4ดีกว่านะครับเพราะว่าชั้น5นี่คือมันจะมี skill ประเภทใบ้ไง ลูกน้องของดันนี้จะมี skill ประเภทใบ้นะครับทั้ง3ตัวนะเนี่ย ก็จะทำให้ damage ของเราเนี่ยตีไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้เราจบดันช้าแต่ว่าถ้าลงชั้น3หรือว่าลงชั้น4เนี่ย ชั้น4เนี่ยโอเคเลยนะครับเพราะว่ามอนแต่ละตัวนี่คือจะไม่มี skill ใบ้จะเป็นการดูดเลือดแทนนะ ส่วนบอสก็ไม่มี skill ใบ้นะนะครับดูดเลือดอย่างเดียวเลยแล้วก็ติดพิษ ผมก็แนะนำว่าให้ลงชั้น4นะครับสำหรับคนที่ไม่ไหวนะแล้วก็มอนแต่ละตัวของชั้น3แล้วก็ชั้น4เนี่ยพอๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันมาก มันจะไปยากเลยที่ชั้น5นะครับชั้น5นี่คือยากมากเพราะว่ามี skill ใบ้ไง ตัวไหนที่แบบอย่างลอสเวนอย่างเคียวอย่างลูเกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะโดนใบ้ skill ประเภทโจมตีทั้งหลายนะจะโดนใบ้นะครับก็คนไหนที่ลงไม่ไหวอ่ะเคลียร์มอนสูงกว่า3นาทีเนี่ยก็ไปลงชั้น4นะครับแนะนำนะ เราก็ไป test ชั้น5กันนะครับวันนี้ แล้วก็ทีมนี้เลยอย่างที่บอกไปอาหารผมไม่กินนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะได้กี่นาทีนะสำหรับทีมที่1นะซึ่งเดี๋ยวผมจะจับเวลาด้วยนะครับมา ผมจะจับเวลาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มแมตช์เนี่ยนะครับ จะได้กี่นาทีมา ซึ่งใน wave แรกเนี่ยต้องเคลียร์มอนให้จบภายใน2 turn จะดีมากนะครับ คือให้เวลาใน wave แรกเนี่ยไม่เกิน1นาที นะ นี่ turn แรกผ่านไปนะ turn 2มอนจะตีมา ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามอนจะตีแล้วก็ใบตัวไหนนะครับ ใบลอสเวน1ตัวแล้ว เห็นปะว่ามันจะโดนใบนะครับ skill โจมตีนะเราก็ต้องใช้เคียวนะครับตีไป แล้วก็ตั้งค่าเนี่ยผมปรับเป็นโจมตีนะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบเน้น damage ไง เคียวก็ตีไป แล้วข้อดีของเคียวเนี่ยคือมันจะติดเผาไหม้ด้วยนะครับ ใน phase แรกก็จบไปนะ ก็อยู่ที่ประมาณอยู่1นาทีอ่ะนะครับไม่เกิน ไปพอเข้า turn 3เนี่ยก็จะถึง wave boss แล้วเราก็จะเล่นง่ายแล้วมอนมันมีแค่2ตัวที่ใบได้ไง แต่ว่า wave boss นี่มันจะถึกนะ เกาเทอร์โดนตีนะครับ มา ตอนนี้ก็ผ่านไป1นาที28วิแล้วนะ โอเคเคียวก็โดนใบอย่างนี้ ก็ต้องใช้เกาเทอร์เป็น damage นะฮะตอนนี้ โยมา100,000 กว่า แต่ว่าก๊าซลอสเวนค่อนข้างจะขึ้นแย่นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้อยู่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถึงกี่นาทีนะ ตีลอสเวนมา ตอนนี้ก็ผ่านไป2นาทีแล้วนะครับ มา buff มาก่อนนะฮะ แล้วก็สาดไปลอสเวน โอเค แล้ว ดูโจมตีเป็นล้านนะครับ3ตัวรวมกันเป็นล้านเลย ulti มาแล้วด้วยน่าจะจบนะ turn นี้นะครับ turn หน้า ก็2นาที28นะตอนนี้ ไม่น่ารอดนะไป ulti ไป ลาก่อย เรียบร้อยนะครับ1,100,000ก็เวลาก็อยู่ที่2นาที45วินะครับรวม cutscene นะ ก็เป็นไงบ้างทุกคนนะทีมนี้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าตอนเล่นดันเนี้ยถ้าจะให้คุ้มจริงๆนะควรไปซื้อไอตัวพลังงานให้มากที่สุดก่อนนะครับก่อนที่จะมาลง มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารีไง ส่วนทีม2เนี่ยที่ผมแนะนำนะครับก็เป็นทีมของลอสเวนแล้วก็ชินเขียวนะนี่นะครับชินเขียว ในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยคือผมเต็มนะครับชินเขียวนี่คือเต็มเลยลอสเวนก็เต็มเกาเทอร์ก็เต็มนะตัว sup ตัว4เนี่ยเป็นตัวของเดสเพียสนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่นาทีนะสำหรับทีมนี้นะครับ มานะฮะ เราก็จับเวลาตั้งแต่ตอน cutscene เลยนะจะได้แบบเหมือนกันไงเหมือนกับทีมที่แล้ว ซึ่งข้อดีของชินเนี่ยมันทำให้ตัวของลอสเวนมี ulti ไวนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มแรงการ์ดได้ ไป เธอแรกแล้วก็เนี่ยแหละเหมือนเดิมนะครับใช้เกาเทอร์บอทก็ใช้เกาเทอร์แล้วก็ชิน โจมตีชัวร์นะเธอแรกลอสเวนก็ตีไปนะฮะ โอเค ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่จะฟาร์มจริงๆนะแนะนำว่าของที่ใช้เนี่ยควรเป็นโจมตีทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นเลือดเนี่ยการฟาร์มจะช้าแต่ว่าในการลง PP เนี่ยคือจะดีนะฮะต้องเลือกนะ หรือว่าคนไหนที่แบบขี้เกียจทำเซตโจมตีเซตเลือดมาเพิ่มก็ตามนั้นนะครับอยู่ที่ของอะนะถ้าอยากจะฟาร์มเร็วๆก็ต้องทำของเพิ่มนะครับ โอเคเรียบร้อยใน phase แรกก็ผ่านไปนะ เวลาก็ไม่เกิน1นาทีนะ แล้วก็ ulti ของลอสเวนมาแล้วด้วยใน phase 2นะครับเราก็บึ้มไปเลย นะ ผมคิดว่า damage ก็น่าจะ1ล้านกว่า ulti ไป โอเคก็อยู่ที่1ล้านกว่านะไม่ได้แย่ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เกมมาไหลไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้นาทีก็อยู่ที่1นาที25วินะฮะ ลอสเวนโดนโจมตีโดนใบมาด้วยแล้วก็ชินโดนใบนะแต่ว่าเราก็ยังมีเกาเทอร์อยู่ไง มา ซึ่งทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟาร์มไวนะครับ ก็แนะนำนะทีมนี้นะ turn นี้เราก็ ให้เกาเทอร์เขาโย่ไปก่อนนะ2ครั้งเลยโย่ยับยับบอกเลยว่าโย่ยับยับ ulti เกาเทอร์มาแล้วด้วย ตอนนี้ก็อยู่ที่2นาทีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับตานี้นะไปเกาเทอร์บึ้มไป เรียบร้อยไหม700,000 กว่าเกือบตายแล้วก็ไปชินปิดฉาก เรียบร้อยนะครับก็อยู่ที่2นาที30วินะทั้งหมดนะครับรวมเวลาแบบนั่นแล้ว ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับตาไหนที่แบบ
次はもっと効率的にいこう。
มันการ์ดแย่จริงๆเนี่ยก็อยู่ประมาณอยู่2นาที20วิ30วิไม่ก็40วินะครับไม่เกินนี้นะทีมนี้ แล้วก็เป็นทีมฟาร์มที่ผมชอบใช้ด้วยนะครับสำหรับทีมนี้นะ ส่วนทีมที่3เนี่ยผมจะแนะนำเป็นทีมของซาริเอลนะฮะถ้าไม่มีลอสเวนนะเป็นซาริเอลแล้วกันนะครับ นะครับใช้เป็นทีมนี้เลยเป็นทีมซาริเอลชินเขียวนะครับมีเกาเทอร์เขียวแล้วก็มีเดสเพียส ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้กี่นาทีนะทีมนี้ โอเคจับเวลาไป มา แต่ลอสเวนเป็นตัวที่แบบต้องมีอ่ะของมันต้องมีเป็นทีมฟาร์มชั้นดีเลยลอสเวนเนี่ยถ้าเกิดคนไหนที่ไม่มีนี่คือพลาด แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นตัวซาริเอลได้ แต่อาจจะช้าขึ้นมานิดนึงนะครับก็ตาม step เดิมเลยคือชินนะครับเกาเทอร์แล้วก็ซาริเอลเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตาที่แล้วที่ผ่านมา คือเกาเทอร์เปิดก่อนชัวร์แล้วก็ตามด้วยชินแล้วก็ตัว damage ตัวที่3นะครับอย่างเช่นตาที่2เนี่ยเป็นลอสเวนใช่ไหมตานี้เป็นซาริเอลนะครับตัวที่3นะ รอบนี้เขาก็ใบเกาเทอร์นะครับแต่ว่าเกาเทอร์ไม่มีการ์ดโจมตีไง ก็มีแต่การ์ด debuff นะฮะก็ได้อยู่นะตานี้โอเคตีไป แล้วก็ปั่น sprint ของซาริเอลไปขั้น2ด้วย
いい顔してる。
เล่นขั้นการ์ดพอดีนะโอเค phase แรกก็จบไปได้อย่าง easy ข้อดีของซาริเอลเลยที่ผมชอบนะคือมันติดคีง่ายนะครับคือมันปั่น sprint เนี่ยแรงมาก มา พอเข้า phase 2เนี่ยก็นี่เลยการ์ดขึ้นก็ถือว่าดีนะมีเกาเทอร์ เราก็ใช้เกาเทอร์โย่ไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยซาริเอล นะฮะ
ちっち、いい顔してる。
แต่มันจะเห็นผลได้ชัดเลยนะถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่มีลอสเวนนะครับจะเนี่ย มันจะช้ากว่าเดิมเยอะเลย เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยคือเกต ulti นะครับลอสเวนมันจะเล่นเกต ulti ตัวเองได้ง่าย บวกกับชินเขียวเนี่ยที่แบบเป็นการเพิ่มแรงการ์ดเนี่ย มันทำให้ลอสเวนเนี่ยมี ulti ได้ง่ายไง แต่ถ้าเป็นซาริเอลเนี่ยถามว่า ulti ง่ายไหมง่าย แต่ไม่ได้ง่ายเท่ากับลอสเวนนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ย ตัวของซาริเอลเป็น ulti แบบเดี่ยวด้วยซึ่งมันจะฟาร์มช้ากว่านะ
楽しいな。
แต่ก็แบบถ้าคนไหนไม่มีก็นั่นแหละนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็ต้องใช้ซาริเอลเป็นตัว ฟาร์มนะครับ ซึ่งดันเนี้ยผมแนะนำว่าห้ามใช้ทีมเจาะเกาะลงนะ ใน phase แรกเนี่ยของทีมเจาะเกาะคือผ่านไปได้อย่างง่ายดายก็จริงแต่ว่า phase 2เนี่ยบอสมันจะถึก เราต้องใช้ตัว damage ที่มันแรงๆจริงๆนะครับในการเจาะบอสนะ ถามว่าเจาะเกาะเนี่ยแรงไหมแรงแต่ว่าทีมมันจะไม่มีเกาเทอร์เขียวไงมันเลยช้านะครับ
静かに眠れ。
โอเคเขาสาบหินด้วยแต่ว่าก็ตีแตกอยู่ดี อ่ะตีมา ก็ น่าจะจบแล้วแหละนะครับตานี้ไป ลาก่อย500,000 กว่าแล้วก็ชินตีไป
貫け。
เรียบร้อย ก็ไม่เกิน3นาทีนะครับสำหรับทีมของซาริเอล
次はもっと効率的にいこう。
โอเคนะครับทั้ง3ทีมในวันนี้ก็ มาเล่นง่ายนะครับมันผ่านง่ายแล้วก็เป็นทีมที่ใช้ฟาร์มได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ดันนี้นะดันอื่นก็ได้นะครับดันพวกหอคอยโซเกเลสดันพวกสมุดดันพวก EXP อย่างเงี้ยหรือว่าดันพวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยก็ใช้ฟาร์มได้นะครับ แล้วก็ผมขอย้ำอีกทีนะว่าสำหรับตัวฟาร์มเนี่ยผมใส่เป็นโจมตีทั้งหมดนะครับลอสเวนชินเขียวซาเรเอลอย่างเงี้ยผมใส่เป็นโจมตีทั้งหมดนะครับ เซตเลือดเป็นเซตที่ฟาร์มช้านะครับก็ถ้าเกิดคนไหนที่แบบอยากฟาร์มเร็วๆเนี่ย ก็ทำอีกเซตนึงมาเป็นเซตโจมตีก็ได้ ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ใช้ก็ไปใส่ตัวอื่นก็ได้ไงไปใส่ตัวอื่นก่อนนะครับพออยากใช้เนี่ยก็เปลี่ยนจากเลือดมาเป็นโจมตีก็ได้ โอเคคลิปนี้ก็มาตอบข้อข้องใจสำหรับหลายๆคนที่ inbox เข้ามาในแฟนเพจแล้วงงไงว่าพี่ใช้ทีมไหนฟาร์มบ้างนะครับก็ใช้3ทีมนี้แหละฟาร์มนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้2ทีมแรกฟาร์มเป็นทีมของลอสเวนแล้วก็เคียวอีกทีมหนึ่งเป็นทีมของลอสเวนแล้วก็ชินเขียวนะครับ2ทีมนี้เป็นทีมฟาร์มที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับในเกมนี้ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม